เพราะขั้นตอนนั้นมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยคือไม่เคยติดคุกเลยแล้วจะมีหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษได้อย่างไร มันกลับ ท่านทั้งหลายครับ ไฟดับ การไฟฟ้าน่าจะมาทำอะไรอยู่แถวนี้ล่ะ8 ปี แต่โดยข้อเท็จจริงแล้ว หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์ โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือแม้แต่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นขบวนการร่วมมือที่ทำให้หมายบังคับของศาลไม่มีผล ไม่ได้ไป ติดคุกแม้แต่วินาทีเดียว แล้วจะพ้นโทษได้ยังไงครับ นี่ทุกคนรู้ครับ ถ้ามองด้วยสายตาที่เป็นธรรม ไม่เข้าข้างใคร เรื่องนี้จนมุมครับ และครูใหญ่ ที่เป็นผู้นำพรรคตัวจริง ก็รู้ว่าเรื่องนี้จนมุม เมื่อเรื่องนี้จนมุม ในฐานะที่ครูใหญ่เคย อยู่กับคุณพ่อของหนูอิงมาก่อนนี่เขาต้องรู้สิครับว่าคุณพ่อของหนูอิงนี่ จะตัดสินใจอย่างไร คุณพ่อของคุณหนูอิง จะยอมไปเข้าคุกไหม ถ้าไปติดคุก หนังสือ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำเรื่องกราบบังคมทูล ในการขอพระราชทานอภัยโทษ มันก็ไม่มีผลสิครับเพราะ ยังไม่ติดคุกเลยจะขอพระราชทานอภัยโทษได้ยังไงมันผิดระเบียบ ทุกอย่างต้องมาเริ่มต้น นับศูนย์แล้วนับหนึ่งใหม่ หนังสือ ขอพระราชทานอภัยโทษที่ผู้ต้องขังชายทักษิณส่งให้กรมราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ส่งต่อไปที่รัฐมนตรียุติธรรมรัฐมนตรียุติธรรมส่งเข้าคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีโดยนายกชื่อประยุทธ์ ในขณะนั้นต้องนำเรื่องกราบบังคมทูล มันก็ไม่มีครับ เพราะขั้นตอนนั้นมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยคือไม่เคยติดคุกเลยแล้วจะมีหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษได้อย่างไร มันกลับ โอ้ท่านทั้งหลายครับ ต้องบอกท่านที่เคารพนะครับว่า ไฟดับไฟดับ แต่ ไม่ใช่เขามาตัดไฟผมนะ การไฟฟ้าน่าจะมาทำอะไรอยู่แถวนี้ล่ะ เพราะตัดไฟเป็นระยะระยะ เอาละครับก็สรุปเป็นประเด็นท้ายว่า คุณพ่อของคุณหนูอิงก็มีทางเดียว นั่นคือถ้าไม่อยากติดคุกก็ต้องหนี ถ้าคุณพ่อของ คุณหนูอิงหนี บทสรุปก็มีทางเดียวครับก็คือ รัฐบาลเพื่อไทยนำโดยคุณหนูอิงก็ต้องล่มสลาย ประกอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบเพื่อกูอย่างนี้ มันก็จบสิครับ รัฐธรรมนูญแบบเพื่อกู นี่คือกระบวนการที่มีการประเมินสถานการณ์ในพรรคของครูใหญ่ว่าให้เตรียมการ หลังการแจกเงิน ให้กับคน14 ล้าน 4 แสนคนเสร็จจ่ายไปคนละหมื่น อาจจะมีการตัดสินใจทางการเมือง ชนิดที่ ไม่ยอมมอบอำนาจให้กับใคร แจกเงิน14 ล้าน 5 แสนคน แจกเงิน14 ล้าน 5 แสนคน คนของพรรคเพื่อไทยก็บอกว่ามีคะแนนตุนอยู่ในมือแล้วที่แจกไปคนละหมื่นเนี่ย14 ล้าน 5 แสนคนถ้างั้นถ้ามันเดินหน้าไปไม่ได้ คุณพ่อของคุณหนูอิง ก็หนีไปต่างประเทศ คุณหนูอิงก็กำลังจะถูกศาล ไม่ว่าจะเป็นศาลอาญา ศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในกรณีที่ถูกร้องเป็นสิบสิบเรื่องอย่ากันนั้นเลย ตัด คัดเอาเรื่องนี้เสีย โดย ยุบสภา ขณะนี้พรรคของครูใหญ่เป็นพรรคการเมืองพรรคแรกที่มีคำสั่งให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรค ทุกคนเตรียมพร้อมรับสถานการณ์เร่งด่วนที่จะเกิดขึ้นหลังเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั่นคือให้รับมือ การยุบสภาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยจาก รัฐบาลพรรคเพื่อไทย